และดันสไลด์ขึ้นไปเลย และดันสไลด์กลับมาครับ วันนี้จะมาแนะนำ trick พิเศษสำหรับมิกเซอร์ Allen and Heath ที่มีอยู่ใน Dlive Avantis และก็ SQ Series นะครับ ก็คือการทำสไลด์ ศูนย์ dB นั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ วิธีการทำง่ายๆครับ กดปุ่ม Reset และดันสไลด์ขึ้นไปเลย แค่นี้ก็เป็นที่เรียบร้อยที่ทำ ศูนย์ dB นะครับ หรือเราจะดันสไลด์กลับมาก็แค่กด Reset เหมือนเดิม และดันสไลด์กลับมาครับ ครับและสำหรับการทำ ศูนย์ dB ใน Mix SQ Series นะครับไม่ว่าจะเป็น SQ ห้า SQ หก และ SQ เจ็ด นะครับก็สามารถทำ ศูนย์ dB ได้แบบเดียวกันนะครับโดยการกดปุ่ม Reset เหมือนกันนะครับเข้าไปที่ปุ่ม Reset และสามารถดันสไลด์ได้เลย นะครับแค่นี้ก็เป็นการทำ ศูนย์ dB เรียบร้อยนะครับครับหรือว่าเราจะนำ fader ลงมาไว้ด้านล่างสุดนะครับก็สามารถทำได้เหมือนกันกดปุ่ม Reset และสามารถดันสไลด์ลงมาได้เลยนะครับ แค่นี้ก็เป็น trick สำหรับการทำสไลด์ ศูนย์ dB ครับ